กันครับ นะครับ นี่คือห้องนี่วิลล่าเราหมายเลขห้านะครับ พอมาถึงปุ๊บอ่า นี่ รถประจำตำแหน่ง มีหมายเลขให้ด้วยเห็นไหมหมายเลขห้า นะครับ นี่คือห้องของเรา รถนี่คือว่าจะมีมาให้ โดยปกติเนี่ยรถเนี่ย เราจะขับเองก็ได้ หรือจะมี butler นะคนช่วยดูแลให้นะครับเขาก็เอาจากการมาทิ้งให้อ่ะ มาดูนี่ทางเข้าวิลล่าแล้วนะครับ เริ่มเดินนะครับ เป็นสะพานไม้อ่ะให้ดูก่อน ตอนนี้ ต้องเข้าคอนเซ็ปต์โรงแรมนิดนึง no shoe นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้สัมผัสธรรมชาติดูนะครับ นี่เป็นแผ่นไม้เนาะ เนี่ย เนี่ยถ่ายให้เห็นจริงเลยเดิน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าหรูหราขนาดไหน ที่เขาบอกคืนหนึ่ง สองคืนล้านนะครับ แต่เราเราไม่ได้แค่จะดูแค่มูลค่าเนาะแต่ดูความอลังการ นะครับ เดินมาแล้ว โอเค มาถึงแล้ว นี่ หน้าวิลล่าเรา นะครับปุ๊บ เปิดประตูวิลล่านะดูเหมือนเป็นไม้นะครับ แต่ให้ดู เข้ามาก่อน โอเค เข้ามาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวปิดประตูนิดนึง อ่า ปิดประตูล็อกหน่อย ล็อก อัตโนมัติครับ อ่า อ่า พอเข้ามาในวิลล่าแล้วสิ่งที่เห็นคืออะไรครับ มีร่มนะครับอันนี้ให้ดูนะครับ พอเข้ามาถึง มีโต๊ะนะครับ พอมีโต๊ะปุ๊บสิ่งที่เห็นนี่ มีมุมรับแขกนะครับ ใหญ่ใหญ่มาก อลังการมากนะครับ นี่แค่ทางเข้านะครับ นี่คือแค่ทางเข้าโอเคมาเราเดินมาดูหน่อยเป็นยังไง ต้องระวังนิดนึงครับบันได พอดีตอนนี้รีวิวมันเป็นกลางคืน มันก็เลยมืด สิ่งที่เห็นเห็นเนี่ยเนี่ยคือสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็น้องเขาบอกข้างหน้าที่เห็นไฟแป๊บๆๆตรงนั้นก็คือหาดนะครับ มีเรือ เดี๋ยวตอนเช้าจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่าเห็นหาดยังไง ที่เห็นเนี่ยคือสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีเห็นไหม มีเตียงเนาะ อยู่กันแค่สองคนเนี่ยแต่ดูห้องนะยังอยู่กันสิบคนสบาย เนี่ยเห็นไหม ดูที่นั่งสิโซฟา ต้องกี่คน นะครับ เนาะ เนี่ยนี่เฉพาะภายนอกอย่างเดียวเนาะ ยังไม่รวมภายในเนาะถึงบอกเราเรียกว่าห้องไม่ได้ เราต้องเรียกว่าวิลล่านะครับ โอเค เดี๋ยวดูคลิปต่อไปเนาะดูคลิปต่อไป คราวนี้เราจะเข้าไปดูในห้องละ ก็เดินมานะครับ นี่เราจะเข้าห้องแล้ว นี่มีสะพานเดินเข้าห้องด้วยนะ นี่ก็คือสระว่ายน้ำนะครับ ที่เมื่อกี้ที่บอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองเดินมาดูนี่เดินรอบๆห้องนะเห็นไหม เนี่ย สามารถออกจากตรงที่เรานอนมาปุ๊บก็มีสระว่ายน้ำอยู่นี้เลยเห็นไหมครับ อลังการมากสระว่ายน้ำใหญ่มากเนาะเนี่ยแล้วที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ก็จะลงไปทะเลได้นะครับ แล้วก็วิลล่าเนี่ยก็จะห่างกันเหมือนบ้านหนึ่งหลังนะครับ โอเคมาเราเข้าไปดูในห้องนอนกัน เปิดเข้าไปดู ปึ๊บพอเข้ามาสิ่งแรกที่เราเจอนะครับ ก็นี่ก็คือห้องนอนเลย มีพัดลมเนาะมีมุ้งนะครับ ห้องเนี่ยจัดคือเป็นนอนสองคนก็จะเป็นเตียงแยกนะครับ ที่สำคัญเก๋ไก๋มากนี่มีทีวีด้วยแต่ที่นี่จริงๆอ่ะคอนเซ็ปต์เขาอะอยากให้ตัดโลกภายนอกไม่มีทีวีนะครับแต่นี่ในห้องนี้พิเศษนิดนึงมีทีวีให้ด้วย มีมุมสำหรับ นะ เล่นเกมเล่นอะไรนะครับ มาเรามาดู นี่ให้ดู เตียงนอนนะครับถ้ามาเป็นคู่ก็โอเคก็คงจะเป็นเตียงใหญ่ นะครับแต่นี่ห้องนี้ก็จัดไว้สองคนนะครับก็มีโซฟา ในห้องให้นะครับมีผลไม้ ไว้รับรองนะครับมีคุกกี้นะครับอันนี้คือทานฟรี มีน้ำให้นะครับ และที่นอนมีมุ้งนะครับด้วยที่ความเป็นธรรมชาตินะก็ต้องเข้าใจนะ ก็ต้องมียุงมีอะไรเป็นธรรมดานะครับเก๋มากดู สวิตช์ไฟเนาะซ่อนเก็บเป็นเบียบอ่า นะครับพอเข้ามาดูดูในห้องปุ๊บ ห้องแรกเนาะอันนี้คือ เราเห็นนี่คือห้องนอนเนาะเห็นไหมครับ มีโต๊ะทำงานให้ด้วย นะครับ มีน้ำให้พร้อมถ้าน้ำหมดน้ำมีทั้งน้ำเห็นไหมครับฝาสีแดงก็คือโซดาธรรมดาก็คือน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีเจลให้นะครับมีโทรศัพท์มีโต๊ะทำงานนะ มีพร้อมเลย นี่เฉพาะบริเวณที่เราจะนอนนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ห้องอะไร อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวเนาะสำหรับค่ำคืน ก็ ไม่ได้ใหญ่มากอันนี้สำหรับห้องน้ำอยู่ในห้องนอนแล้วเนาะก็ค่ำคืนนี้ได้เดิน ออกไปไม่ลำบากนะครับ โอเคปิดห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปโอเคครับคลิปต่อไปเนาะ หลังจากห้องนอนจริงๆมันมีประตูปิดเนาะเนี่ยประตูมันปิด แต่ตอนนี้เขาเปิดไปแล้ว ก็จะเข้ามาสู่ห้องที่เราเก็บของ ขออนุญาตครับเพิ่งมาถึงยังไม่ได้เก็บของก็วางให้ดูหน่อยเนาะ วางดิ นิดนึง โชว์นิดนึง อันนี้คือของเลกาของอ่าเลกาซี่เตรียมมาให้เราเนาะ ก็มีนะครับเห็นไหมครับ Legacy Studio มีผ้าปูพื้นมีเจลมีอะไรพร้อมเนาะ แล้วก็มีที่เก็บของไว้นะครับห้องนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวเนาะ อลังการมากดูนะครับ นี่ มีที่เก็บเสื้อผ้ามีที่อะไรสวิตช์ไฟเก๋ไก๋มาก พร้อมคือนี่มีตีนกบ นี่สน็อกสำหรับไปว่ายน้ำอันนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยไปว่ายน้ำได้ อันนี้คือตู้เซฟสำหรับเก็บของมีค่านะครับ นะเราดูนะครับอันนี้ นะครับก็มีเก้าอี้นั่งนี่คือ เป็นห้องที่สำหรับไว้แต่งตัวได้เนาะถ้าเราดูอ่ะ โอเคคราวนี้เราจะออกไปด้านนอกดูนะครับเปิดไปปุ๊บ เห็นไหมครับเป็นทางเดินไปอ้าว เจออะไร อันแรกเลยห้องนี้ก็คืออะไร นี่ก็คือห้องน้ำอีกหนึ่งห้องเนาะแต่เป็นโต๊ะข้างนอก ก็ค่อนข้างที่ใหญ่นะห้องน้ำเนี่ย เนาะเป็น outdoor ด้านนอกนะครับ แล้วพอออกมาปุ๊บมีอะไร เนาะ นี่น่าจะเป็นห้องพวก เครื่อง เครื่องกรองเครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ยุ่งนะอ่ะเรามาดู ที่อาบน้ำกัน ปึ๊บ ออกมาจะมีอ่าคนที่ชอบ outdoor ชอบอาบภายนอกนี่เลย อาบน้ำกลาง กลางกลางป่า เนาะ ก็มีน้ำนะสำหรับคนที่ชอบ outdoor ชอบเปล่าๆไม่ชอบอยู่ห้องน้ำอึดอัดนะครับหรือถ้าคนแบบ อยากมีความส่วนตัวนิดนึงเนาะก็นี่ในห้องก็มีนะครับ ก็มีอุปกรณ์เตรียมพร้อมไปหมดทั้งอาบน้ำทั้งอะไร นะครับอ่ะโอเคมาอ่ะมาต่อคลิปนี้นะครับเสร็จแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลังจากเนี้ยที่เราเห็นใช่ไหมครับ อาบน้ำข้างนอกมีที่นั่ง ยังมีอ่างด้วยสำหรับคนที่ชอบแช่เนาะจากกุชชี่ ด้านนอกนะครับ มีเตียงพักผ่อนเห็นไหมครับ นะครับสำหรับนอนพักผ่อนได้นะ คือมา relax จริงๆอ่ะที่นี่เขาต้องการให้เรา relax เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะมันไม่ใช่เป็นห้องเนาะ มีเตียงนอนนะครับนี่มีแยกเป็นสัดส่วนเลย ทำมาสองคนเนาะมากับแฟนมาเลยไม่ต้องแย่งกันเลยอ่างล้างนองล้างหน้า อุปกรณ์ครบ นะครับ อ่างคนละใบเนาะ ตู้กระจงกระจกพร้อม นะครับ เนี่ย แล้วก็เหมือนแบบเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เดินเข้าไปนะครับ ก็เดินต่อเข้าไปเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ เราก็เข้ามาเนี่ย ถือว่า ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ห้องพักแต่มันคือบ้านหนึ่งหลังอลังการมากนะครับ นะเดี๋ยวขอปิดนิดนึงเดี๋ยวยุงเข้า นะครับ ให้ดู เนาะ ส่วนห้องอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเนาะแต่ห้องห้องห้องที่เราได้พักเนี่ย เป็นห้องไทยนี้ ซึ่ง ว่า ห้องเนี่ยที่มาพักเนี่ยเกินคุ้มแล้วล่ะ เนาะราคาคืนหนึ่งก็คงไม่ธรรมดาแล้วครับ และที่สำคัญคือสวิตช์ฟงสวิตช์ไฟเหมือนให้เราอยู่ในธรรมชาติเนาะแล้วห้องนี้เห็นไหมเก๋ไก๋มากมีพัดลมด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดู กดเข้าไป เนี่ยสวิตช์ไฟ ถูกซ่อนไว้นี่หมดเห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ย อันนี้คร่าวๆเนาะ เตียงก็น่ารักน่ารักเนาะ ก็มีสองฝั่งให้แยกกันเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนเช้าว่าบรรยากาศช่วงเช้าจะเป็นยังไงบ้าง มีลำโพงมีอะไรก็ ถือว่า เหมาะกับการพักผ่อนจริงเนาะ นะเมื่อกี้ที่พาออกเดินไปดูเนี่ยตอนเช้าเราก็จะได้เห็นทะเลเห็นอะไรนะครับ ก็ ยังไง เดี๋ยวมีคลิปอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรีวิวในห้องอาหารด้วยนะครับ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ